ดีเคที่ต้องลอง เคที่อยู่ไหน เคที่ เคที่ เคที่
หึอะไร
แอป Snow ถ่ายเซลฟี่สวยนะ
Sorry นะเคที่ไม่ต้องการตัวช่วย ดูหน้าเคที่สิ
กูว่าหน้าอย่างมึงแหละที่ต้องการ อ่ะ ลอง
ไม่ค่ะ เอ้ย อีแบบทองนี่ใคร อ๋อ เคที่เอง โอเค ลองก็ได้
เลือกฟิลเตอร์ใส่ได้เลย
ไง ตัวอะไร เอาไปจากหน้าฉัน เอาไปจากหน้าฉันผี ออกไป
ฟิลเตอร์ไงเอาไว้ตกแต่งใบหน้าไง
อ๋อ แคที่เป็นหมา
อืม
อืม แคที่ว่ามันทำให้แคที่สวย เดี๋ยวนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่อะตอมเอามาให้เคที่เล่น
อ่าฮะชื่อแอป Snow